สวัสดีครับวันนี้นะฮะเอิร์ธนะฮะขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะพิเศษนะฮะสำหรับรายการเพลงนะครับวันนี้เอิร์ธพาศิลปินหน้าใหม่ถึง2คนนะฮะจากวง To Be Number One Idol นะครับเป็นตัวแทนของ Idol ของคนรุ่นใหม่นะฮะวันนี้เขาจะเตรียมเพลงอะไรนะฮะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาเพียงแค่2คนแต่มี1คนเอาง่ายๆว่ามาถึง3คนแต่อีกคนนึงนะฮะจะอยู่ในเสื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไม่สามารถมาโชว์ตัวได้เพราะว่า น้องไบรท์ไอดอลนะฮะตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นไบรท์ AF9 นะครับก็ขอนะฮะให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับน้องไบรท์ AF9 V5 นะฮะโหวตได้ที่ 4405 นะครับและกดโทรออกนะครับ ทุกเครือข่ายตอนนี้นะฮะผมว่าน้องๆจากศิลปิน To Be Number One Idol นะครับพร้อมแล้วครับที่จะโชว์เพลงให้พวกเราได้รับฟังนะฮะผมตอนนี้เขาจะมาในเพลง
รักเธอ24ชั่วโมงครับผม
รักเธอ 24 ชั่วโมงครับไปฟังกันเลย
ผมไม่มีคนตอบ Hey girl, Hey girl, are you ready? Come on.
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลเลือบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอ
ที่รักกินอะไรมันก็อีท้องถ้าให้อุ่นใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello ก็สบายใจ
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน
รักเธอคนนี้24ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Yeah, oh, oh, yeah.
เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนก่อนนอนตอนดับไฟฉันยังอยากเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันแหละ
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน
รักเธอคนนี้24ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Hey you baby ใจลอยบินหาตลอดเวลา you lady ฉันเฝ้าแต่ เพ้อถึงเธออยู่ทุกนาทีมันดีเพจไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอจะยังละเมออยู่ตรงนี้ เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป
เดินไป
ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจ
หายใจ
ฝันถึงเธอทุกคืน 24/7 ฉันจะรักเธอไปจนตายจะรักใครไม่เป็นอ่ะฮะ
Seven ไม่ขอพักสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night
ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night
ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ ก็ขอ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะฮะกับน้องๆศิลปินวง 2bn1 Idol นะฮะ
ครับผม
วันนี้เรามาโปรโมทนะฮะให้น้องไบร์ทนะฮะไอดอลเก่านะครับได้ไปอยู่ในเวทีของ AF นะฮะ Academy Fantasia ที่ 9 นะครับ น้องไบรท์ V5 นะฮะก็ขอทุกคนนะร่วมกันเชียร์นะฮะน้องไบรท์ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไบค์กับสิ่งที่ไร้ตัวตนคือความฝัน
ครับ
ถ้านำสองสิ่งนี้มารวมกันจะกลายเป็นความฝันที่มีตัวตนครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะพวกเราก็ขอขอบคุณนะฮะทุกคนที่ได้รับชมนะฮะเพลงเพราะๆจากพวกเรานะครับผม
ไม่รู้จะเพราะหรือเปล่านะครับแต่ว่าพวกเราก็ร้องออกมาจากใจครับ
ครับ ขอบคุณหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ เปรียบชีวิตคนดังขึ้น